นี่คือร้านอาหารตามสั่งเล็กๆ ขายอยู่ข้างทางครับ มองเผินๆเหมือนร้านขายของเก่าเลยนะ เพราะว่าเป็นเพิงแบบนี้นะครับ ไม่น่าจะเป็นร้านอาหารไปได้ แต่ที่นี่แหละครับ ร้านลับสุดยอดที่รู้กันแค่ลูกค้าประจำเท่านั้นครับ ชื่อร้านรถตู้จานด่วน อยู่ถนนเลี่ยงเมือง 356 อยุธยานะครับ ร้านนี้ทำกันแค่ 2 คน เปิดขายอาหารมา 16 ปีแล้วครับ แต่เพิ่งย้ายมาอยู่ตรงนี้ได้ 4 ปี เปิดร้านเล็กๆ บรรยากาศเป็นกันเองครับ เมนูที่นี่จะเป็นอาหารตามสั่ง ผัดกะเพรา ผัดเผ็ดที่นี่เด็ดเลยแหละครับ แล้วก็มีข้าวยำไก่ทอดที่ห้ามพลาด แล้วก็มีกะเพรากรอบนะครับ มีเขียวหวานไก่กรอบ เขียวหวานเนื้อ แกงป่าก็มีครับ กบทอดกระเทียม หมูป่า หมูกรอบ ไก่บ้าน ราคาเนี่ยราดข้าว 50 บาท แล้วก็เป็นกับข้าว 100 บาท ราคาไม่แพงครับ เราก็สั่งไปค่อนข้างเยอะเลยเลยครับ โดยเฉพาะเมนูไก่กรอบเนี่ยเขาบอกเด็ดมากนะครับ ข้าวยำไก่แซ่บจานนี้ 50 บาท คืออิ่มครับ ข้าวเยอะ ข้าวน้อยยังไงบอกได้เลย ให้แบบไม่หวง แล้วก็ไก่แซ่บที่นี่คือแซ่บจริง คลุกผงพริก ผงข้าวคั่ว คือผงแซ่บที่นี่เขาทำเองด้วยครับ อร่อยเลย แล้วก็เขียวหวานไก่กรอบก็มี เขียวหวานก็ทำใหม่จานต่อจาน ไม่ได้ทำเป็นซอสนะครับ พริกแกงกะทิเครื่องปรุงนี่ทำถึงเลยนะครับ นี่ก็ 50 บาท แล้วก็กะเพราหมูกรอบจานนี้ก็ 50 บาทเหมือนกัน หมูกรอบร้านนี้ไม่ใช่แบบหมูกรอบฮ่องกงหรือหมูกรอบหนังฟูนะ เป็น 3 ชั้นคลุกแป้งทอดนะครับ รสจัดผัดแห้งๆเหมือนกะเพราที่แม่ผัดให้กินนะครับ แล้วก็จะมีกะเพราเนื้อหน่อไม้ดองนะครับ เนื้อที่เขาใช้ก็จะเป็นเนื้อติดมันด้วยครับ จานนี้ 100 ไม่รู้เอากำไรมาจากไหนนะครับ แล้วก็กะเพรากบหน่อไม้ดอง กบนี่ก็ทอดกระเทียมได้ด้วยนะครับ ผัดเผ็ดผัดกะเพราได้หมด กบเขามีทุกวันนะ เพราะว่าคนที่ไปกินส่วนใหญ่ก็จะเป็นคออาหารป่ากันครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ